ครับผมก็มาดูตัวต่อมานะครับ <coughs> การพัฒนาตนเองนะครับและวิชาชีพนะครับ มันก็จะไปเข้ากับสมรรถนะการพัฒนาตนเอง <coughs> ตัวการพัฒนาตนเองว่าไงครับจำได้ยังจำได้ไหมครับ นี่จำไม่ได้นึกนึกนิดนึงครับ การพัฒนาตนเองค้นมวลแรกนะครับ ศึกษาค้นคว้านำข้อมูลนั้นมาประมวลผล <coughs> แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ค้นมวลแรกนะครับอ้าวใช้หลักไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาหลักธรรมคิดเชื่อมโยงนะครับเริ่มข้อสอบครับผมข้อที่หนึ่งนะครับ ตามหลักสมรรถนะกคศข้อใดไม่ใช่ตัวชี้วัดของการพัฒนาตนเอง ค้นมวลแรก ค้นศึกษาค้นมวลแรก ใช่ไหมครับ ข้อใดไม่ใช่รวบรวมข้อมูลนะครับดังนั้นต้องเฉลยนะครับ ต้องถามว่าข้อใดเป็นตัวชี้วัดนะครับ อันนี้พิมพ์ผิดต้องตัดคำว่าข้อใดคือตัวชี้วัดนะครับ ถ้าจะเฉลยว่ากอไก่นะครับ <laughs> นะแต่ถ้าจะเฉลยค้น ถ้าเฉลยว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าเฉลยว่าไม่ใช่นะครับ ก็ต้องตอบเลยครับ ค้นมวลแรก การปรับตัวเข้ากับสถานการณ์นี่ ก็จะตอบข้อจอจาน เห็นไหมครับ โอเค นะครับ กลับมานะครับที่มาลุยต่อนะครับดันการพัฒนาตนเองที่ดีควรเริ่มจากที่ใดนะครับ ก็จะเริ่มจากการพัฒนาตนเองก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำเน้นนิดนึงนะครับ <coughs> ข้อสองนะครับ ข้อใดไม่ใช่นะครับ ข้อใดไม่ใช่นะครับ เค พี ไอ นะครับของการพัฒนาตนเองค้นมวลแรกนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารไม่เข้าเลยใช่ไหมครับข้อสามการพัฒนาตนเองตรงตามหลักธรรมอันไหนครับข้อใดมากที่สุดพัฒนาตนเอง อิทธิงานสังคหาคนก็ต้องตอบไตรอะไรครับสิกขา ข้อสี่ข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ สมัยนั้นข้อสอบสมัยเก่าๆนะครับฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ peopleware system ไม่ใช่นะครับถ้าท่านได้รับแต่งตั้งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเล็ก มีอาคารเรียนสองหลัง ท่านจะเลือกใช้ระบบไลน์ทุกวันนี้เป็น Wi-Fi หมดแล้ว สมัยนั้นนานมาแล้วครับ เป็นระบบแลนติดต่อกันนะครับนะตรงนี้ทุกวันนี้เขาใช้ Wi-Fi นะครับ อินเทอร์เน็ตไร้สายนะต่อไปข้อที่หกนะครับเขาถามว่าเทคโนโลยีสารสนเทศข้อใดเหมาะสำหรับผู้เชี่ยวชาญ อี เอ เอส นะครับ สมัยนั้นนะครับ อี เอส นะครับ อี เอส นะแล้วก็เรียงลำดับนะม็อกด็อกออกซอกสมัยนั้นนะ แต่สมัยนี้เขาเรียกว่าระบบ เอ เอ็ม อะไรครับ เอส เอส ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ข้อมูลธุรการโรงเรียนนะครับ มีหลายตัวนะครับนะ ตอนนี้ต้องถามคำว่าอะไรครับ เอ็ม โอ อี Safety Center อ่านะครับนะศูนย์ความปลอดภัยสพทใช่ไหมกระทรวงสาธารณสุข เอ็ม โอ อี Safety Center เท่กว่าอีกนะครับนะนักเรียน ห้าสิบ คนครูมีนักการควรพัฒนาอะไรอันนี้คำถามนะจำได้เนาะข้อนี้โรงเรียนขนาดเล็ก Conceptual Skill โอ้พูดผิดพอนะต้อง Technician Skill โรงเรียนเล็ก Human ขนาดกลาง Conceptual ขนาดใหญ่ เก่งอะไรครับ เก่งงานคือ Human เก่งงานคืออะไรนะ Technician นะครับ เก่งคิด Conceptual เก่งคน Human กลับมานะครับ โรงเรียนเล็กๆก็ทำทุกอย่างนะครับ โอเค ข้อ เก้า ครับ องค์ประกอบของการจัดการความรู้ข้อใดสำคัญที่สุดนะครับ องค์ประกอบจัดการความรู้ก็ตัวคนเนี่ยครับสำคัญนะ เค เอ็ม บ่งสร้างจัดมวลถึงแบ่งรู้ บ่งชี้ความรู้สุดท้ายถึงชี้ แล้วก็ลำดับขั้นความรู้ ถ้าใครได้อ่านในเล่มคู่มือที่เขียนไว้นะครับ ตามหลักสมรรถนะก็คืออะไรนะนะ Data Info Knowledge Wisdom Data ข้อมูล Innovation สารสนเทศ Knowledge ความรู้ Wisdom ปัญญาสูงสุดนะครับ ข้อที่สิบนะผู้บริหารท่านใดถือว่ามีการพัฒนาตนเองได้ดีที่สุดนะครับ ข้อที่สิบ พัฒนาตนเองได้ดีที่สุดนะก็คืออะไรครับ ไปศึกษาดูงานแล้วกลับมาถ่ายทอดให้ครูและนักเรียน ใช่ไหมครับ